ครับวันนี้ก็ทีมงานของสยามอินเตอร์นิวก็ได้พามาที่สวนอินทผลัมเลาขวัญนะครับ เดี๋ยวไงก็ไปพบกับ พี่มนพแทบเทียนนะครับ ตามมานะครับ
ไปไหมแจ่มจันทร์ไปเที่ยวเลาขวัญบ้านพี
นะครับ ผลิตผลจาก
่
อินทผลัม
อำเภอเลาขวัญนั้นดีมีของดีมานาน ปลูกอ้อยทำน้ำตาลทรายขาวมีโบสถ์เก่ามิ่งขวัญผ้าทองงามล้ำทอด้วยความชำนาญเขาทอกัน ทั้งปี เชิญยอดหญิง
ครับนี่ก็อีกจุดหนึ่งนะครับจุดที่
Amazing เลาขวัญบ้านพี
นั่งพักผ่อนหย่อนใจที่สวนอินทผลัมของพี่มนพ กับคุณพี่โสภาภูนาคนะครับ
อำเภอเลาขวัญ
เจ้าของไปไหนเนี่ย
เขาเรียกกันอีสานภาคกลาง
เดี๋ยว ไป
มีวัดพัฒนาตัวอย่างหลวงพ่อเยี่ยมสร้างมาดีท่านไม่ได้จากไปไหนน้องอยู่คุ้มครองน้องพี
คุยกับ พี่มนพหน่อยครับ นะทางเข้าชมที่สวนครับ
่ ปกปัก รักษาชาวบ้านศรัทธา
ของ
เต็มที่
อินทผลัมเลาขวัญ
คู่บารมีอำเภอเลาขวัญ
บรรยากาศ ร่มรื่นนี่นะครับ
เรื่องปาฏิหาริย์
สนใจก็มาเที่ยวชมได้
พวกชาวบ้านล่ำลือทั่วแด
เดี๋ยวไป
น
พบกับพี่มนพได้ของคุณพี่มนพแล้วนะครับ เดี๋ยวไปทำความรู้จักกับพี่มนพหน่อยครับ
ไปไหมแจ่มจันทร์ไปเที่ยวเลาขวัญยามค่ำเบญจรงค์งามล้ำตกป่าริมน้ำห้วยเที
สวัสดีครับพี่ ครับครับ
ยน
เป็นไงบ้างพี่ ผลผลิตตอนนี้
ผลผลิตตรงนี้ก็ปีนี้ก็โอเคดีกว่าปีที่แล้วเยอะครับ
เผาป่ากินริมน้ำสุขไหนจะเทียบเทียม
เรื่องของ เรื่องของรสชาติก็ดีขึ้นครับดีขึ้นแล้วก็ขนาดก็โอเคตัวนี้ปีนี้ครับ
หนุ่มสาวสวย แวะมาเที่ยวห้วย
แล้วมีออเดอร์สั่งเยอะไหมช่วงนี้
ก็ปีนี้ก็ออเดอร์กำลังจะเข้ามา
เทียนเขาแวะเวียน กันมา
เข้ามาค่อนข้างจะเยอะพอสมควรครับ
อำเภอ เลาขวัญ เขาได้รับการ
เห็นเขาว่ารสชาติหวานหวานจริงไหมเอ่ยเนี่ย
อ่า ทดลองกินได้เลยครับ <laughs> ทดลองกินได้เลยครับ
<laughs> อ๋อครับครับครับ แล้วเนื้อที่ประมาณกี่ไร่ครับพี่ที่ทำเนี่ย
รวมทั้งหมดที่สวนที่ปลูกตรงนี้นะฮะประมาณเกือบ20ไร่ครับเกือบ 20 ครับ
เกือบ 20 ไร่ แล้วมีเขาเรียกอะไร คนร่วมกลุ่มมีไหมร่วม
ร่วมกลุ่มกันในสมาชิกเราก็จริงๆในเลาขวัญเนี่ยเรามีสวนที่แยกกันไปประมาณ3สวน3ใน4สวนที่นี่นะฮะ แต่ว่า ในกลุ่มของเราเนี่ยเรารวมตัวกันแบบ ในเชิงของการตลาดประมาณหนึ่งครับ แต่ก็ดูแลเรื่องการตลาดร่วมกัน
โดยมีคุณวรนุชแป้นเขียวเป็นฝ่ายการตลาด
คุณวนุชเทพเทียน
อ๋อแทบเทียนนะ
ตัวนี้ก็เป็นพันธุ์สิริแหละ
อ๋อ
<laughs> ครับผมวรนุช
อ๋อครับครับครับ
ครับ
ถ้ามีคนสนใจที่จะเข้ามาเยี่ยมชมนี่ไม่ทราบว่าเส้นทางนี่มายังไงเอ่ย
ยินดีครับตอนนี้ก็เส้นทางที่จะเข้ามาเราที่มีป้ายบอกไว้ประมาณ2ทางเข้า เส้นทางที่1ก็มาจากซอยไปรษณีย์เราจะมีป้ายเขียนว่าอินทผลัมหน้าตรงหน้าอำเภอครับตรงซอยไปรษณีย์แล้วเข้ามาอีกสักประมาณ
หน้า หน้าอำเภอหน้าที่ว่าการอำเภอ
เกือบ3 กิโล จากจุดนั้นมาที่นี่นะฮะก็จะมี ป้ายลูกศรชี้มาชี้ทางมา แล้วก็มาถึงก่อนถึงครัวบ้านนา ประมาณสัก300 เมตรจะมีทางเลี้ยวซ้าย เขียนว่าซอยเทศบาล26/2ก็ใช้เส้นทางนั้นเข้ามาซึ่งมีป้ายบอกไว้ละส่วนหนึ่งครับ
อ๋อป้ายบอกมาตลอดทาง
ป้ายบอกประมาณนั้นครับแล้วก็อีกเส้นทางหนึ่งเข้ามาทางร่มไม้รีสอร์ท
หน้าโรงเรียนมัธยม
หน้าโรงเรียนมัธยมเข้ามา สักประมาณ2 กิโล กว่าๆครับก็จะมีป้ายบอกเช่นกันเขียนว่าสวนอินทผลัมเลาขวัญสังเกตดูที่ป้ายตรงนั้นครับ
อ๋อครับแล้วระยะเวลาการปลูกนี่กว่าจะได้ผลผลิตนี่กี่ปีพี่
อินทผลัมก็ มาตรฐานแล้วประมาณ3 ปีจะได้ผลผลิต แต่ของเรานี่เป็นปีที่4ละ ปีที่4แล้วเก็บเกี่ยวได้มา2 ปีแล้วครับ
แล้วเขาเรียกพันธุ์อะไรครับพี่เนี่ย
ทีนี้เป็นพันธุ์บาฮีครับพันธุ์บาฮีผลสด พันธุ์บาฮีก็เป็นบาฮีเหลืองนะฮะ ที่ปลูกทั่วไปแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นที่นิยมโดยสายพันธุ์นี้
โดยการเพาะเนื้อเยื่อ
เป็นใช่ครับเป็น ปลูกจากพันธุ์ที่ปลูกด้วยเนื้อเยื่อ เป็นขยายพันธุ์ด้วยเนื้อเยื่อครับเนื้อเยื่อเพราะว่า ความเป็น เขาเรียกว่าความเป็นคุณสมบัติพิเศษของเนื้อเยื่อคือว่า ความรสชาติและสีและสีสันต่างๆพวกก็จะได้ จากต้นแม่ถ่ายทอดต้นแม่
ต้นแม่มาเลย
100% เลยก็จะดี ต้นสวนท้ายสวนก็จะเหมือนกันครับ
ถ้ามีใครสนใจไงก็ติดต่อมาหรือมาเป็นหมู่คณะก็ได้เนาะมาเที่ยวชม
ได้ครับยินดีครับยินดีครับที่นี่ก็มาชมสวน เราก็จะประดับ สร้างจุดเช็คอินมาท่องเที่ยวแล้วก็มาดูแล้วก็มันเป็นเรื่องของเรื่องใหม่ๆของชาวเลาขวัญเป็นสวนใหม่ๆการทำกินเชิงเกษตรแบบใหม่ๆของให้คนเลาขวัญได้รับรู้ว่าเรา ไม่ใช่พืชไร่อย่างเดียวนะที่ทำได้พืชสวนแล้วก็ทำได้เช่นกันแต่เพียงเราจัดสรรวิธีการต่างๆแล้วก็มันก็เกิดเป็นเรื่องราวทางอาชีพได้ครับ
แล้วกิโลกรัมละเท่าไหร่ครับพี่นั่น
อันนี้ก็ที่หน้าสวนเราขายที่กิโลกรัมละ300 บาท แต่หากว่าส่งไปรษณีย์ก็จะ ประมาณ400 บาทแล้วก็บวกรวมค่าส่ง
ส่งเคอรี่
เคอรี่ครับครับ
อ๋อโมมีการส่งเคอรี่ด้วย
ครับใช่
ครับท่านใดสนใจก็มาเที่ยวได้นะครับที่อำเภอเลาขวัญของเราก็มีสถานที่เช็คอินใหม่แหล่งท่องเที่ยวใหม่ในสโลแกนที่ว่าเดินชมชิม ช็อป ที่สวนอินทผลัมเลาขวัญของเรา
ครับผม
ครับไงก็ฝากเบอร์โทรด้วยพี่
ครับเบอร์โทรติดต่อที่นี่ก็
ศูนย์ไหน
<laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวสักครู่นะ
<laughs>
ครับ 0818698592 ครับ
มีเบอร์เดียวหรือสองเบอร์
มี 2เบอร์ขอไปอีกเบอร์ 081 1 7366198 ครับ
คุณโสภา
คุณโสภากับคุณสุวรรณา
อ๋อครับผม ครับไงก็เชิญทุกท่านมาแวะ เที่ยวกันนะครับที่อำเภอเลาขวัญบ้านไผ่ของเราดูที่ว่าบรรยากาศเย็นๆร่มรื่นดี
ครับผม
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 ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับพี่ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับครับ
อำเภอเลาขวัญเขาเรียก
ครับบรรยากาศยามเย็นครับที่สวนอินทผลัมเลาขวัญ ชมบรรยากาศยามเย็นนะครับ
สร้างมาดี ท่านไม่ได้จากไปไหนน้อง อยู่คุ้มครองน้องที่ ปกปักรักษาชาวบ้านศรัทธา เต็มที่ผู้บารมีอำเภอเลาขวัญ เรื่องปาฏิหาริย์
ครับอินทผลัมทั้งนั้นนะครับ
พวกชาวบ้านล่ำลือทั่วแด
นี่คืออินทผลัมในพื้นที่ของอำเภอเลาขวัญของเรา
น
เดี๋ยวสักครู่ก็ จะได้พูดคุยกับ เจ้าของไร่ความเป็นมายังไงของ ที่ได้มาปลูกอินทผลัมครับสวัสดีครับวันนี้ก็ พามาที่สวน อินทผลัมเลาขวัญ พบกับ พี่ในนั้นแนะนำชื่อหน่อยครับ
ค่ะ ชื่อกุ้งนะคะ โสภา พูนนาคนะคะ
ครับผมนพครับมนพเทียบเทียนครับ
ชื่อจิ๋มค่ะ สุวรรณาเทพเทียนค่ะ
ครับผม แนะนำชื่อสวนหน่อยพี่เมื่อกี้ผมก็บอกแล้วแต่นี่
เดิมทีเนี่ยเราตั้งชื่อสวนนี้ว่าสวนอินทผลัมเลาขวัญนะคะ ทีนี้บางหลายท่านเข้ามาเนี่ย อาจจะงงๆหน่อยว่าเอ๊ะมีหลายสวนนะคะ เราก็เลยตั้งชื่อใหม่เป็น LDP Farm อินทผลัมเลาขวัญนะคะ เราจะมีเพจเนี่ยก็จะมีตัว L ตัว D แล้วก็ตัว P นะคะ อินทผลัมเลาขวัญค่ะ
ก็วันนี้ก็มีคนพูดกันหลาย หลายประเด็นเลยที่ว่าอินทผลัมอันนี้สดจริงไหม อะไรจริงไหมผมก็เลยมาถึงที่เลย
ค่ะ
เดี๋ยวลองให้พี่แนะนำว่าการปลูกกันอะไรเนี่ยเป็นยังไงนะพี่
ค่ะ ก็อินทผลัมเลาขวัญเนี่ยเราเริ่มต้นปลูกกันมาประมาณสักเข้าปีที่4แล้วนะคะ โดยที่2สวน สวนคุณมนพกับสวนกุ้งนะคะ ก็อยู่ติดกัน บังเอิญซื้อที่มาอยู่ใกล้กัน ก็เลย คุยกันว่าเราจะปลูกพืชตัวใหม่ที่จะให้ พี่น้องชาวอำเภอเลาขวัญเนี่ยได้รู้จักกัน ก็เลยคิดกันว่าเอ๊ะเราจะปลูกอะไรดี ก็เลยคิดว่าอินทผลัมก็เป็นพืชทางเลือกที่ น่าสนใจ ก็เลยคิดจะปลูกตัวนี้กันค่ะ
ครับก็ ผมก็เป็น ทำงานที่กรุงเทพนะฮะพอได้โอกาสเกษียณก็เห็นว่ามันน่าจะต้องมาทำอะไรที่บ้านเกิดของเองคิดไปคิดมาหลายรอบแล้วสรุปแล้วอินทผลัมเป็นพืชที่เหมาะสมกับเลาขวัญก็เลยตัดสินใจร่วมกับเพื่อนแล้วครับเพื่อมาปลูกอินทผลัมเลาขวัญครับ
พี่มีแนวคิด ไงบ้างครับ
ค่ะในส่วนของที่ว่าก่อนที่จะเริ่มเลยเนี่ยที่ทางด้านของพี่นพเนี่ยเขามีแนวทางที่ปลดเกษียณเขาก็อยากที่จะกลับเข้ามาที่บ้านนะคะอยากจะมาช่วยในส่วนของ พี่ๆน้องๆที่บ้านนะคะ แนวทางในการเปลี่ยนแปลงวิธีการทำมาหากินนะคะก็เลยคิดขึ้นมาว่าโอเคพืชที่น่าเหมาะสมอยากจะทดลองปลูกเนี่ยคืออะไรเขาก็เลยศึกษาอินทผลัม มาเป็นระยะเวลาก่อนที่เกษียณเนี่ยประมาณ1ปีนะคะแล้วก็ได้มาตกผลึกว่าโอเคอินทผลัมตัวนี้น่าจะเป็นพืชเศรษฐกิจที่มาช่วยพลิกพี่น้องนะคะชาวเกษตรกรชาวเลาขวัญเนี่ยค่ะสามารถก็คือว่าปลูกได้แล้วได้ผลผลิตจริงแล้วก็สามารถคือสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้ค่ะ
เนื้อที่นี่ประมาณกี่ไร่พี่ที่เห็นเนี่ยพี่
ค่ะก็2สวนรวมกันนะคะถ้าสวนกุ้งเองก็อยู่ที่ประมาณ5ไร่ครึ่งค่ะ
ส่วนก็นี่ของผมก็ประมาณ10กว่าไร่ครับเกือบ15ไร่ครับ
ถือว่าเกือบ20ไร่เนาะ
เกือบ20 ไร่รวมแล้วครับครับ 20 ไร่ฮะ
ทั้ง 2สวนก็เกือบ 20 ไร่
แล้วก็สายพันธุ์อะไรพี่ที่เอามาปลูกกันนะครับที่เนี่ย
สายพันธุ์ที่เราปลูกก็จริงๆพลัมก็มี2ประเภทคือพันธุ์ผลสดกับพันธุ์เพาะ ผลแห้ง ที่เรามาปลูกได้ในเมืองไทยก็พันธุ์ผลสดครับผลสดที่เราปลูกคือพันธุ์บาฮีเราปลูกด้วยเนื้อเยื่อครับเนื้อเยื่อนำเข้าจากต่างประเทศชื่อพันธุ์บาฮีครับ
เอานำเข้าจากแลบ
แลบจากแลบต่างประเทศครับ ดี
ครับผม
ครับผม
แล้วมันแตกต่างกันยังไงพี่ไอ้ระหว่าง เนื้อเยื่อกับเม็ดเนี่ยพี่
ก็คือถ้าเกิดว่าเราปลูกจากเนื้อเยื่อเนี่ยค่ะทุกต้นที่เราปลูกจะออกมาเป็นตัวเมียหมดนะคะแล้วก็เวลาเราไปเด็ดชิมทุกต้นทุกต้นเนี่ยก็จะมีเหมือนกันรสชาติเหมือนกันสีผิวเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันหมดแต่ถ้าเราปลูกด้วยเพาะเมล็ดเนี่ยค่ะเราต้องมาเสี่ยงดูเพราะว่าเวลาเราเพาะเมล็ดปลูกเนี่ยเพาะเมล็ดมันอาจจะเป็นตัวผู้หรืออาจจะเป็นตัวเมียก็ได้นะคะโดยที่ 90-95% เนี่ยจะออกเป็นตัวผู้แล้วถ้าเป็นตัวเมียเนี่ยก็จะประมาณ3ปีเราถึงจะรู้ว่าต้นนี้เป็นตัวเมีย ตัวเมียคือออกลูกให้เราเห็นเป็นลูกเหมือนอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือเพาะเมล็ดเหมือนกัน
อันนี้เพาะเมล็ดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพาะเมล็ดเหมือนกันแต่เราก็จะมาดูว่าเพาะเมล็ดใน3ปีที่เราปลูกเนี่ย ทานฝาดหรือไม่ฝาดถ้าฝาดกินไม่ได้เลยเราก็ต้องขุดทิ้งเพราะงั้นเราก็เท่ากับเสียเวลาไป3ปีในการให้ปุ๋ยให้ยาเขา นะคะก็เลยเราก็เลยคิดว่าเราปลูกจากสายพันธุ์เพาะเนื้อเยื่อดีกว่าค่ะ
ครับผมแล้วทางด้านการตลาดนี่เป็นไงบ้างพี่
การตลาดของเราเรามองแล้วจริงๆแล้วเนี่ยคน เริ่มนิยมนะคะรู้จักในส่วนของอินทผลัมผลสดกันมากขึ้นนะคะแนวทางการตลาดปีนี้ของเราเนี่ยเราก็จะเน้นหนึ่งอยากจะให้ในส่วนของก็คือว่าเข้ามาเที่ยวชมที่สวนเราด้วยเพราะนะคะที่สวนเราเองเนี่ยณตอนนี้ถ้ามองณเวลานี้นะคะถ้าเกิดทางด้านของคนที่ชอบแนวทางธรรมชาติบรรยากาศของที่สวนเราเนี่ยดีมาก
เชิงนิเวศ
ค่ะ
ครับ
เชิงท่องเที่ยวนะคะท่องเที่ยวแล้วก็มาดูว่าเอ๊ะอินทผลัมคนเราอ่ะจะไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่ว่าผลสดมันเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงอยากจะให้เชิญนะคะมาเที่ยวที่สวนนะคะสวนเราเองเนี่ย
เชิงท่องเที่ยวครับ
ถ่ายรูปเซลฟี่นะคะอย่างข้างบนที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยด่านฟ้าตัวนี้สามารถมองเห็นวิวค่อนข้างที่จะโล่งนะคะแล้วก็อากาศดีมากส่วนด้านหน้าของเราเองเนี่ยก็สามารถที่จะไปถ่ายรูปนะคะคู่กับอินทผลัมต้นอินทผลัมเราได้นะคะอันนี้คืออยากแนะนำนะคะถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้ๆนะคะแนะนำเข้ามาที่ LDP Farm นะคะสวนอินทผลัมเลาขวัญนะคะส่วนในส่วนของเรื่องการจัดจำหน่ายเรามีจัดจำหน่ายก็คือหน้าช็อปเรานะคะอินวันฝั่งตรงข้ามกับกรมที่ดินนะคะสามารถที่ ต้นสัปดาห์
กรมที่ดินอำเภอเลาขวัญเรา
สำนักงานที่ดินเลาขวัญครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะต้นสัปดาห์นี้นะคะสามารถที่ให้พี่ๆน้องๆอยู่ใกล้ๆแวะเวียนเข้ามานะคะซื้อได้นะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งถ้าเกิดไม่สะดวกเราสามารถคือจัดจำหน่ายออนไลน์นะคะส่งทางออนไลน์ได้นะคะ
ระบบ packing นี่ คือเราส่งทางไหนพี่
ก็จริงๆเราการ packing จำหน่ายเราจะมีหลายแบบนะคะ เรามีทั้งแพ็คด้วย ถุงแก้วนะคะ มีกล่องแล้วก็เป็นถุงตะข่ายนะคะ ก็ลูกค้าสามารถที่จะเลือกได้เลย สมมติว่าเราจะซื้อไปทานเองเราอยากได้แบบไหน เราก็ให้ลูกค้าเลือกได้ หรือพ่อค้าแม่ค้าที่จะรับเราไปขาย คุณอยากได้แบบไหนให้เราแพ็คแบบไหนเนี่ยค่ะ เราก็จะมีราคาสำหรับแม่ค้าเป็นราคาส่งให้นะคะ คุณก็ไปทำตลาดกันต่อได้ค่ะ หรือถ้าเกิดว่าคุณอยากจะขายแต่คุณไม่สะดวกที่จะต้องแพ็คของอะไรต่างๆ ก็ให้เราเป็นตัวแทนในการแพ็คของเอาก็ได้ ก็คือสามารถที่จะติดต่อเขามาได้ทุกช่องทางค่ะ
ทางไลน์ทางเฟซได้หมด
ค่ะทางไลน์ทางเฟซก็ได้ค่ะ ทางเบอร์โทรศัพท์ที่เราอยู่ในเพจของเรานี่ก็คือเพจ LDP Farm อินทผลัมเลาขวัญ ถ้าค้นก็ไปในชื่อเพจนะคะ ก็จะเจอรูปภาพอินทผลัม แล้วก็มีตัว L ตัว D แล้วก็ตัว P นะคะ เพื่อที่จะให้ พี่น้องประชาชนที่อยากจะเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดจำหน่าย หรือว่าอยากจะเข้ามาศึกษามาเรียนรู้การปลูกต่างๆ เราทุกช่องทางเราเปิดให้หมดต้นพันธุ์ต่างๆนะคะ การดูแลการให้ปุ๋ยให้ยาให้น้ำเรารับเป็นที่ปรึกษาได้ตลอดค่ะ
แล้วสมมติว่าถ้ามีเพื่อนๆที่ชมอยู่เนี่ยสนใจ อยากจะมาเข้ามาเรียนรู้นี่สามารถเดินทางมาหรือเบอร์โทรอะไรเนี่ยยังไงได้บ้างครับ
ค่ะเดี๋ยวให้คุณนพบอกนะคะ
ครับผมก็ สถานที่ของเราอยู่ที่เรียกหมู่2ตำบลเลาขวัญ
บ้านหนองผือ
บ้านหนองผือครับแต่ว่าเส้นทางเข้าก็เข้ามาทางไปรษณีย์เลาขวัญเข้ามาประมาณสัก2 กิโลกว่าๆก็จะเจอสถานที่ที่นี่นะฮะเข้ามาในซอยไปรษณีย์แล้วก็เลี้ยวเข้ามาเรื่อยๆแล้วจะเจอทางเข้าก่อนถึงครัวบ้านนา
จะมีป้ายบอก
พี่น้องคงจะรู้จักครัวบ้านนาดีครับก่อนถึงครัวบ้านนาประมาณ300เมตรจะเห็นทาง
มีป้าย
ป้าย
ค่ะ
ชื่อเทศบาล26/2ครับ26/2เราจะมีป้ายบอกแล้วก็เข้ามาเรื่อยเราจะเจอเราครับและอีกสถานที่หนึ่งที่เป็นทางเข้าก็คือตรงหน้าร่มไม้รีสอร์ทครับจะมีป้ายบอกครับก็หน้าโรงเรียนมัธยมครับเข้ามาก็สักประมาณ2กิโลกว่าก็จะเจอเราที่นี่ครับถึงครับผม
เมื่อกี้
อยากจะขอฝาก
ครับผม
นิดนึงนะคะ นอกจากที่เราจะมีในส่วนของอินทผลัมผลสดแล้วนะคะเรายังมีในส่วนของคนที่ยังชื่นชอบอินทผลัมผลแห้งเราก็จะมีอินทผลัมผลแห้งตัวนี้นะคะจัดจำหน่ายนะคะมีทั้งสองอย่างค่ะมี2แพ็กเกจให้เลือกนะคะแล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะคะอันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ที่เราอยากจะแนะนำนะคะสำหรับผู้ค่ะใช่
เป็นตัวใหม่ล่าสุดของเราเลยนะคะ คือเนื่องจากว่าตัวกุ้งเองอ่ะมีบ้านนกทำบ้านนกอยู่ด้วย เรามีรังนกนะคะ แล้วก็มีอินทผลัมด้วย เราก็เลยคิดค้นตัวรังนกในน้ำอินทผลัม ซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุด ซึ่งวันนี้เพิ่งจะไปรับตัวอย่างมานะคะ แล้วก็เราจะเริ่มผลิตจัดจำหน่ายได้ประมาณ ต้นเดือนหน้านะคะ ก็อยากจะให้ลองชิมนะคะ
น่าสนใจนะน่าสนใจ
รังนกเรานี่คุณภาพของเราคือเราไม่มีน้ำตาล ทุกอย่างเราใช้น้ำจากอินทผลัม ค่ะ จะมีความหวานเป็นธรรมชาตินะคะ
และอีกส่วนหนึ่งนะคะนอกจากที่จะเป็นผลสดแล้วนะคะเราจะเป็นลักษณะเป็นเครื่องดื่มนะคะอันนี้จะเป็นในส่วนของโซดานะคะจะออกซ่าๆนะคะเด็ดโซดาส่วนอันนี้จะเป็นในส่วนของEnergy นะคะสำหรับ คนที่ชื่นชอบการออกกำลังกายนะคะ
เพื่อพลังงาน
รสชาติก็คือค่อนข้างที่จะเหมือนกับในส่วนของกระทิงแดงเรดบูลนะคะค่ะ
เครื่องดื่มที่ยี่ห้อดังๆต่างๆนะเนาะ
เป็นเครื่องดื่ม ใช่ค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะใช่
แล้วมีผลิตภัณฑ์อะไรอีกบ้างที่ อนาคต
คืออนาคตเนี่ยตอนนี้เรากำลังคุยกันนะคะว่าเราจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือไอศครีมอินทผลัมนะคะ ซึ่ง เดี๋ยวตอนนี้กำลังคิดในเรื่องของสูตรต่างๆ แล้วก็วันนั้นเคยลองทำมาทานแล้ว คิดว่ามันโอเค อนาคตเราจะทำอินทผลัมคือให้หมดฤดูกาลนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าฤดูกาลของอินทผลัมเนี่ยมันจะมีอยู่แค่ประมาณ3เดือน ก็คือตั้งแต่
ช่วงเดือนไหนบ้าง
เดือนมิถุนาเนี่ยค่ะ มิถุนาจะไปจนกระทั่งถึงประมาณปลายเดือนสิงหานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากสิงหาคมมาแล้วเนี่ยเราก็จะมีผลสดซึ่งเราแปรรูปเอาไว้แช่แข็งเอาไว้ที่จะเตรียมทำผลิตภัณฑ์เช่นน้ำอินทผลัมผลสดนะคะไอศครีมอินทผลัมนะคะแยมหรือน้ำพริกต่างๆซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้ในลำดับต่อไปเราก็จะต้องมีการแปรรูปเพราะว่าอินทผลัมเนี่ยในทุกๆปีเนี่ยปริมาณมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าในส่วนของการจัดจำหน่ายถ้ามันมีเหลือ ที่เราจะเก็บเอาไว้เนี่ยเราก็จะนำมาแปรรูปเพื่อเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ต่อไปค่ะ
ครับแล้วตอนนี้คุณเขาเรียกอะไร ลูกทีม หรือลูกไร่เนี่ยมีเพิ่มขึ้นไหมพี่
เรื่องลูกทีมและลูกไร่จริงๆแล้ว ตรงที่เลาขวัญเนี่ยคนที่จะปลูกจริงๆตัวนี้ก็ยังมีไม่มากยังมีน้อยอยู่แต่เราก็มีอยู่ประมาณสัก4สวน ในสวนที่นี่ครับ4สวนเราก็รวมตัวกัน ในด้านของทางการตลาด แล้วก็เรื่องการปลูกอะไรก็ ให้ข้อมูลความรู้ต่างๆเราปรึกษาเราคุยกันร่วมกันและก็ทางการตลาดก็เราก็ร่วมกันในจัดจำหน่ายต่างๆเราเป็นปรึกษา เพื่อการตลาดอยู่ตลอดเวลาครับตรงนี้ครับ
ถ้าใครสนใจก็มาที่ศูนย์ตรงนี้ได้เนาะที่ไร่เนี่ยเนาะ
ได้เลยค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
ครับผมพี่ ฝากเบอร์โทรหน่อยพี่เผื่อใครสนใจนะฮะ
ค่ะ ก็สำหรับกุ้งเองนะคะโทรมาได้ที่เบอร์ 0817366198 ค่ะ
ถ้าเกิดเบอร์ของพี่จิ๋มนะคะ 0818698592 นะคะ
แล้วก็จะมีเบอร์ที่น้องอีกท่านหนึ่งที่เป็นตัวแทนในการดูแลสวนของเราอีกท่านหนึ่งนะคะคือน้องนุชฝ่ายการตลาดซึ่งเก่งมากน้องคนนี้นะคะใครที่
ที่บ่นที่กิ้งบ่นปุ๊บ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 
<laughs> ประมาณนะคะน้องนุชนะคะเบอร์ 0989655854นะคะคือน้องนุชเนี่ยเขาจะ
ครับ
เป็นคนที่กว้างขวางแล้วก็มีสวนฝรั่งมีอะไรซึ่งตลาดก็กว้างอยู่นะคะเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเข้ามาร่วมหรือเข้ามาอยู่ในร่วมของฝ่ายการตลาดหรืออะไรเงี้ยก็ติดต่อมาได้ทั้ง3ท่านนี้เลยค่ะ
อนาคตวันข้างหน้าเนาะ แล้วของพี่มีไหม
ครับของผมก็มีแต่ว่าติดต่อสองคนนี้ได้ครับ <laughs> จริงๆแล้วจะขอฝากร้านของเราครับร้านช็อปของเราอยู่ที่หน้า สำนักงานที่ดินอำเภอเลาขวัญเป็นชื่อร้านอินเช็คอินช็อป
อินแอดเราขวัญ
เช็คอิน at เลาขวัญครับที่นั่นก็เป็นจะขายผลิตภัณฑ์ของพวกเราจากสวนเราเนี่ยนะครับจะเริ่มเปิดสักประมาณ
ต้นเดือน
ต้นเดือนหน้าครับเมื่อเรา เอาไป
ตอนนี้เรารอให้ผลิตภัณฑ์ของเรานี่สุกเต็มที่หวานเต็มที่นะคะเพราะว่าถ้ามันยังไม่แก่จัดยังไม่หวานจัดเราไม่อยากเอาไปจัดจำหน่ายเพราะว่าคือมันมีประสบการณ์ว่าไปแล้วมันหวานน้อยไปหน่อยอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากจะให้เขาได้เต็มที่สักหน่อยก็เลยว่ากะว่าประมาณสัก
ครับ ครับ
ต้นกรกฎาคมวันที่5 6 7อะไรประมาณนี้ค่ะเราจะไปจำหน่ายที่ช็อปของเราค่ะ
ครับอย่าลืมติดตามผลงานของพวกเราครับที่ช็อป เช็คอินและเลาขวัญนะครับที่หน้าสำนักงานที่ดินอำเภอเลาขวัญนะครับ
เช็คอินแอดเราขวัญ
หรือถ้าสนใจนะคะ อยากจะเรียนรู้ในส่วนของการปลูกอินทผลัมนะคะ เชิญเข้ามาที่สวน LDP Farm เลาขวัญที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ
อินทผลัมเลาขวัญตรงนี้
ใช่ค่ะ
ครับใช่ครับ
ยินดีก็คือ เข้ามาพูดคุย เข้ามาคือปรึกษากันนะคะ เข้ามาชมวิธีการปลูกยังไง พวกเรายินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ
ก็วันนี้ไงก็ทีมงานของ สยามอินเตอร์นิวส์ศูนย์ข่าวอำเภอเลาขวัญโดยผมขุนแผน เมืองกาญก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทั้ง3คนด้วยนะครับครับครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ อ้าว stop หน่อย <laughs>
ไปไหมแจ่มจันทร์ไปเที่ยวเลาขวัญบ้านพี่ อำเภอเลาขวัญนั้นดีมีของดีมานาน ปลูกอ้อยทำน้ำตาลทรายขาวมีโบสถ์เก่ามิ่งขวัญผ้าทองงามล้ำทอด้วยความชำนาญเขาทอกัน ทั้งปี เชิญยอดหญิง Amazing เลาขวัญบ้านพี่ อำเภอเลาขวัญเขาเรียกกันอีสานภาคกลางมีวัดพัฒนาตัวอย่างหลวงพ่อเยี่ยมสร้างมาดีท่านไม่ได้จากไปไหนน้องอยู่คุ้มครองน้องพี่ปกปักรักษาชาวบ้านศรัทธา เต็มที่คู่บารมีอำเภอเลาขวัญ เรื่องปาฏิหาริย์พวกชาวบ้านล่ำลือทั่วแดน ไปไหมแจ่มจันทร์ไปเที่ยวเลาขวัญยามค่ำ เบญจรงค์งามล้ำตกป่าริมน้ำห้วยเทียน เผาป่ากินริมน้ำสุขไหนจะเทียบเทียมหนุ่มสาว